สวัสดียามเย็นหลังฝนตกค่ะ แวะมาตัดใบบวบค่ะทุกคน บวบกำลังจะติดลูกแล้วใบเยอะมาก เราต้องตัดช่วยนะคะ มีใบเยอะก็ไม่ดี เป็นที่อยู่ของหนอนแมลงต่างๆ นี่ก็กำลังจับลูกแล้วเนี่ย นี่ นี่ทุกคน มีลูกหลายลูกมากๆเลยค่ะ ก็เลยมาตัดใบออกบ้าง ใบเขาก็แบบใบงามมากเลยค่ะทุกคน แมลงเยอะ ถ้าใบมีเยอะนะคะ แมลงก็จะอยู่เยอะ แล้วก็บวบก็จะไม่ค่อยติดลูก